น้ำขึ้นมาไหลนี่ เบิ่งว่ะเบิ่งว่ะมึงดูดูอารมณ์เชียอารมณ์เชีย น้ำมาไหล น้ำมาไหล เขาปิดน้ำมันจะไหลได้ไงแล้ว ปิดน้ำยังไหลยังเห็นอยู่นี่มือเดียวมือเดียว ไอ้ยี่น้ำขึ้นมาไหลนี่ มันเกี่ยวกับ สวัสดีนะครับสวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งครับ อากาศวันนี้ดูโหดูแดดถ้าดูแดด ดูแดดป๊ดแดดเช้าเจ็ดโมง สุดยอดครับวันนี้ ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมไม่ได้ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ ไม่ให้ไม่หางดี คุณยายบอกว่าคุณจะอ้วนไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เข้าใจไหม คุณยายจะขี้เหร่มากเลยถ้าอ้วนนี่ถ้าแก่ไปอย่าขี้เหร่นะ หางดี ทำไมไม่แป้งไม่แป้งหุ่นดีๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นเขาหุ่นดีๆไหม ใครก็อยากหุ่นดีๆแหละแต่ใครต้องบำรุงน้ำนม ลูกใครต้องกินนม อืม กินคักกินแน่นึงยัดเขายัดเขาเออ เสียบ่ครับ มึงยัดยาเขาไหมมาใจะเย็นครับเดี๋ยวสิ มาสิแค้นข้อเนี่ย เออ ถูกใจครับโอ้หญ้ากับแค่ฮะหญ้า อะไรนะหญ้าปากควาย ภาษากลางเรียกหญ้าปากควายนะฮะ เมื่อไรจะปล่อยหลาครับผม เมื่อไรจะปล่อยหลาพ่อฮะ ว่าดูแถมเมื่อไรจะปล่อยหลาจักเทื่อนี่ ฮะ ลาทาโดนอะไรได้นี่ ไม่แน่ แต่โตขึ้นกว่านี้ก็คงต้องเสริมนะฮะรูนี้เพราะว่า มิ่งก็จะคอใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะ แล้วต้องเสริมนะครับไม่เสริมไม่ได้ จะมิ่งเอาติดคออีกยากอีกยุ่งอีกครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยมิ่งออกมาเราไม่ไม่วัดโซ่เลย ตรงใหญ่ดิ คุณตาคุณยายไม่อยู่ใช่ไหมคุณตาคุณยายไปไหน ไปสวนครับไปปลูกหญ้าให้หลานนี่แหละครับ หืม มามามาเดี๋ยวพ่อปล่อยมา โอเค เดี๋ยว แป๊บนึงลูกพี่ใจเย็นครับ ท่านใจเลยวัยรุ่นเลยพ่อนี่ ท่านใจวัยรุ่นเลยครับ อืม ออกมา เปิดสิ เปิด ไม่ออกเหรอ ออกไหม มามามา อือหือสุดยอดเลย สุดยอดเลยเรา อิชระละครับผม พี่เด้อ เฮ้ยมามามากินน้ำเร็ว ไม่เย็นไม่เย็นเปิดน้ำหน่อยไม่เย็น ไม่มามามา เร็ว เร็ว กินน้ำ เดินน้ำไม่ได้ ก็ค่อยแต่ว่า ไปที่นี้ โอ้ยไปไหน เอาเอาเอาโอเค เฮ้ยเดี๋ยว ช่างช่างหน่อยไว้ ไปไหน ไปไหน โอ้ย เบิ่งเพิ่น อี ให้ให้แม่กินกัน ให้ให้แม่ลากินกัน ไปไหนจะไปไหน นี่แหละ เธอดู มี จะมี แน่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  ไม่ไปใช้หรอกครับผมอยู่นี่แหละครับพ่อ เราไม่ได้ไปใช้หรอก ดูดู จะไปไหนเราอ่ะ ไม่ต้องไปเลย พี่ดาวนอนอยู่พี่ดาวพักผ่อนอยู่ไปไปไป นี่แหละ ไปเลย เบิ่ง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  เร็ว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 มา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  เร็วมาเร็วน้ำโคกน้ำโคกเร็วเร็วเร็ว เร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วน้ำโคกเร็ว นี่ทำไงเนี่ย จะลอยวันพี่ดาวไหม จะแวบไหม <laughs> อะไร ฮะยังครับ ยัง น้ำขึ้นมาไหลพระ พระครับ น้ำขึ้นมาไหลนี่ เบิ้งวะเบิ้งวะมึงดูดูอารมณ์เชียร์อารมณ์เชียร์ น้ำอะไร น้ำอะไร เขาปิดน้ำมันจะไหลได้ไงแล้ว ปิดน้ำยังไหลยังเล่นอยู่นี่มือเดียวมือเดียว ไอ้น้ำขึ้นมาไหลนี่ทิมไม่ได้ เบิ่งเบิ่ง เฮ้ยเนาะเจ้านี่เอ้ยไปเลย มาทัก มาไหลนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วทีเดิมอีกแล้ว อืออือเออ เออ มากิ้งนั่นนี่เร็วมากิ้งนั่นเร็วเพื่อนเพื่อน นี่เร็ว โอ้ ดีละกาดีละกา เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เอามา เฮ้ย ขันเขียวเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ นี่ไม่ได้นะชึบนี่แน่นี่แน่นี่แน่อือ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 ขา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  ไม่ได้ โอ้ ย แต่เป็นอย่าง เป็นไรแต่เช้าเฮ้ย มีการเสด็จด้วย ไม่ไม่ ไป จะไปไหนไม่ไป เอามาลูกออกมา ของลางกันอยู่นี่ตัวนี้ไหม อุ้ย ขนาดขนาดเลยเพิ่นนี่ คักขนาดเลย นะ มิ่งงูมิ่ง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  มิ่ง ฮักงูเอา เดี๋ยวดูคุณตาดะดุนะ <laughs> ไปไหน ขัดใจ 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 ไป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 เร็ว อืมไปเลยขัดเดี๋ยวจะชื่อ เดี๋ยวที่ไปยังไงอยู่ดิกั้นแล้วกั้นหมดแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ครับผมคือไปไม่ได้ครับ มันไม่มองไปเล่นเลยตัวนี้ ไปทางไหนคุณตากระขวงไปหมดเลย มันเกี่ยวดดูดูดู ดูดู ขัดใจโดนขัดใจ ดูนะดูนะดูสายยาง น้ำขึ้นอะไรนี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูจะอารมณ์เสียแล้ว เราต้องเป็นช้างอารมณ์ดีไม่ใช่อารมณ์เสียไม่ไม่ไม่ ทำไม น้ำคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไร ช้างมันเกิดมาใจตันนี่ล่ะ ช้างมันเกิดมาได้คดนี่ล่ะมันคืออะไร น่าอยากเล่นน้ำไปเลยทิมไปเลย มองคือทิมไปเลย นี่นี่โอ้ยกัดขาดชนะนี่มันคืออะไรเฮ้ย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  เนี่ย เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาบอกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มิ พ่อครับมันคือมันไหลพ่อ แม่ครับเปิดหน้าแม่ผมได้ไหมยัน อืด อืด อืดมันคือสิคัดแห้งนะมึงดูท่าทางเก่าแรงเลยเนี่ย อืด น้ำแม่ผมได้น้ำน้ำ เปิดหน้าแม่ผมได้ครับ แม่แม่น้ำน้ำน้ำมาไหลนี่มาน้ำมาไหลนี่วันนี้ พัดเขียวไว้ตัวตีตัวแดงเลยวันนี้เออ เอ้ย เอ้ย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 ฉันเขานี่น้ำมาไหล ไม่เหมือนยังน้ำมัน เปิดใช่ไหม เปิดให้ผมใช่ไหมเปิดเลย มันเกี่ยวมันเกี่ยวน้ำ ที่เราเปิดให้ก็ไม่เล่นก็ไม่เล่นนี่นั่น นั่นนั่นนั่น ดูดู เป็นไร น้ำเมื่อไรนี่ไม่ให้นังชายยางอยู่มีน้ำนี่ไปเลยพ่อ เล่นดูเล่น แม่ครับ เฮ้ย เอาให้แม่กินเหรอ ไม่ต้องเปิดไม่ต้องไม่ต้องแฉะแฉะ ไม่ต้องเปิด มานี่เลยมานี่เลย ออกมาเลยไปไหนออกมา อันนี้ถือมาถือมาเร็วเร็วเร็ว ถือมาเร็ว มาครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้มิ่งมงคลชาแนลนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม